สวัสดีครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอาหารนะครับ เพราะว่าผมท้องเสียครับ และหนึ่งก็เพิ่งเลิกงานนะครับ มันค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ จะไปซื้อของซื้อหยังเตรียมอีกก็คงจะ อ่าใช้เวลานะครับก็หนึ่งร่างกายมันค่อนข้างที่จะเพลียพร้อมนะครับ เพราะว่าถ่ายบ่อยนะครับก็ยังอาการก็ยัง อ่าบ่ดีขึ้นปานใดนะครับ แต่ก็บ่ได้บ่อยเหมือนมื้อวานเนี่ยถ่ายบ่อยมากๆ ตอนนี้ก็เบาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปชิมข้าวต้ม รสเด็ดครับอ่ามื้อนี้สิกินอาหารอ่อนๆนะครับ กินพวกของหมักของดองไปนะครับ ไปครับผม
เฮาก็มาฮอดร้านข้าวต้มปลารสเด็ดนะครับ เตาปูนนะครับ ผมอยู่ซอยกรุงเทพนนท์สิบสี่นะครับนี่ครับของเพิ่นกับเป็นปลาเป็นปลาหมึกกุ้งนะครับสดๆครับผมก็สั่งเลยครับข้าวต้มรวมนะครับพี่เพิ่นก็จัดให้ทันทีนะครับน้องเอาไปเลยล้นๆนะอ้าวครับผมก็ตักกุ้งตักปลาหมึกที่เพิ่นลวกมันเรียบร้อยนะครับ ผมอ่าใส่ลงไปครับตามด้วยกระเพาะหมูหมูสับนะครับนี่เป็นก้อนครับเพิ่นก็จะใส่ให้ครับชามนี้ที่เห็นนี่ให้ทายก่อนครับเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผม อ่าใส่พวกเครื่องกระเทียมเจียว อ่าอิหยังก็ตั้งหัวตั้งโปอิหยังเนี่ยครับ แล้วก็อ่าขิงขิงขิงขั่วบ่แล้วก็เอามามาโขลกนะครับ ผมก็จำบ่ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยตังโอนะครับน้ำซุปของเพิ่นนี่ที่เด็ดครับ หอมอร่อยนะครับ ตัวนี้สำคัญเลย อ้าว นี่ครับเพิ่นมีหลายเมนูนะครับ มีแบบทั้งต้มยำทั้งยำทั้งหยังมีหลากหลายครับว่าผู้ใดมาก็เลือกกินได้เลยครับ มีทั้งเมนูไข่เมนูทอดนะครับ ผม อ่าบ่มีเนื้อนะครับ อ่าร้านก็เป็นร้านบล็อกน้อยๆนะครับ ผมได้มาผมก็จะมาปรุงครับ ใส่เต้าเจี้ยวสูตรของเพิ่นเองนะครับ อ่าใส่ พริกป่นนิดหน่อย น้ำตาล แล้วก็น้ำส้มนะครับ อ่าอย่างละนิดหน่อยๆครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ อ่า แล้วก็ คนครับให้มันรสชาติเครื่องมันเข้ากันนะครับ นี่ครับกุ้งปลาหมึกนี่ก็ใส่พอดีครับ นะครับได้แล้วก็ซดครับ โอ้ยสดชื่นครับ ท้องเสียครับ กินของรสจัดบ่ได้ของหมักของดองบ่ได้นะครับ อ่าที่เห็นชามนี่ก็หกสิบห้าบาทนะครับ อ่าผู้ใดว่าถูกแพงจั่งใดก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผม ผมก็ซดเอาซดเอานี่แหละครับ หิวข้าวนำครับ ท้องว่างครับเทิงท้องเสียนำครับ โอ้ย จั่งสิ จั่งใดดอกถ่ายตั้งแต่มื้อวานก็คันได้หายนะครับ กินเกลือลงเกลือแร่สปอนเซอร์เข้าไปก็ยังคันได้หายนะครับ สงสัยสิอาหารเป็นพิษหรือว่าจั่งใดนี่แหละ กระเพาะมันแบบเวลามันมันจะขึ้นมันสิปวดป่วนมาเลยนะครับ นี่ครับผมก็ซดไปพู้นล่ะครับ หอมๆแซ่บๆครับ พอได้มีแรงเนาะครับอ่า คันบ่กินมันก็บ่มีแรงครับ เดี๋ยวมันสิเป็นลมเอานะครับ ผม อ่านี่ครับกุ้งตัวใหญ่ครับสวบเข้าไปครับ อื้อหือ ร้านนี้มีเมนูแนะนำหลายอย่างครับ ผมจะแนะนำให้ต้มยำแล้วก็ต้มยำหัวบักเก๋าครับ มีทั้งน้ำข้นน้ำใสครับ ที่เด็ดมากๆแซ่บแล้วก็เป็นเมนูโปรดของผมเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมกินบ่ได้ครับ ผมต้องมากินข้าวต้มนะครับ ผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะลองซิมได้นะครับ ผมรับรองว่าอร่อยถูก